ฮวงจุ้ยเบญจธาตุค่ะช่วงสุดท้ายนะคะยังคงอยู่กับอาจารย์สุรัตพงศ์สุวรรณรัตน์นะคะใครที่มีคำถามเรื่องฮวงจุ้ยต่างๆนะคะพูดคุยกันได้ค่ะอาจารย์สามารถไปดูฮวงจุ้ยกันได้นะคะถึงสถานที่เลยนะคะติดต่อสอบถามกันค่ะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก สี่ แปด สี่ สี่ แปด และ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม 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 นะคะช่วงสุดท้ายแล้วนะคะอาจารย์คะเมื่อสักครู่นี้สรุปกันนิดนึงค่ะสำหรับสิ่งอัปมงคลที่เราต้องให้ความสำคัญว่าไม่ควรจะมีในบ้านหนึ่งมีอะไรบ้างอืม
ครับ ครับ คือแค่คร่าวๆ ประการแรกสุดกระจกก็สำคัญ
ค่ะ
กระจกที่ส่องตรงประตูหน้าบ้านห้ามเด็ดขาดเลย
อืม
อัปมงคล
ค่ะ
แม้แต่เศษแก้วเศษหินทั้งหลาย ควรตั้งอยู่จุดไหนนี่ก็สำคัญนะฮะท่านผู้ชมครับ
อืมค่ะ
ตั้งแบบขอไปทีไม่ได้
อืม
นะครับ แต่ถ้าเป็นสัตว์ตัวเล็กๆสัตว์มงคลตั้งที่พื้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พุทธพาณิชย์บางเจ้าก็มีเราก็ไม่ว่ากัน
อืม อืม
ถ้าทำได้ดีทำไปนะครับ แต่ของอาจารย์ถ้าเจอเป็นลูกค้าถ้าเขาชอบก็วางไป แต่ถ้าเขาไม่ชอบเอาออกดีกว่า
อืม อืมนะคะ
ถ้าตั้งตั้งไว้ตรงเจ้าที่ก็พอแล้วนะครับ แล้วก็จุดดีจุดเสียของอาคารแต่ละอาคารรูปทรงก็ต้องสำคัญ
อืม
นะครับ หลังคาก็สำคัญเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ
อย่างที่บอกแหละว่าฮวงจุ้ยมีรายละเอียดมากนะคะ
เยอะฮะโดยเฉพาะชัยภูมิที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
นอกเหนือจากเรื่องของความมืดอ่าใช่นี่อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเป็นปัจจัยภายนอกอีกนะที่ก็ต้องคำนึงถึงเหมือนกันนะคะ
มีครับมีครับ
บ้านตรงข้ามของเราอาคารที่อยู่ตรงข้ามบ้านเราอะไรแบบนี้เป็นต้น
ครับ ถูกต้องรูปทรงอาคารฝั่งนู้นเป็นยังไงก็เกี่ยวข้องหมด
ค่ะ
ละเอียดอ่อนเยอะครับไม่ใช่ง่าย
อานะคะ ไม่ใช่เพียงแค่บ้านสว่างแล้วทุกอย่างจะดีนะยังมีหลายปัจจัยนะคะแต่สิ่งที่แน่ๆนะคะที่เมื่อสักครู่อาจารย์พาไปดูแล้วก็คือบ้านที่มีต้นไม้เยอะๆที่มืดไม่ดี
ๆไม่ใช่ ใช่ครับ ครับ
ต้องปรับนะคะแล้วก็มุมแหลมของศาลาที่อาจจะอยู่หน้าบ้านนะคะถ้าเกิดว่าพุ่งเข้าไปในบ้านไม่ดี
เสียเลยครับ
ให้ปรับเปลี่ยนซะ
ครับ
กระจกอีก
กระจกอีก
เข้าตัวบ้าน
ครับ
ไม่ดีอีก
ยังมีอีกนะครับ สัตว์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามพุ่งมาหาเรา
อืม
สำคัญเช่นเดียวกัน พุ่งมาสู่อาคารเราพอดีเนี่ยก็สำคัญ
อืมมาพิฆาตเรานะ
ก็มีเช่นเดียวกันพิฆาต
<chuckles>
มาฆ่าอาคารเรา อันนี้สัตว์ก็สำคัญ
เออนะคะ ถ้าถึงต้องแก้กันเนี่ยนะคะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวช่วงสัปดาห์หน้านะคะสัปดาห์หน้าค่ะอาจารย์สุรัตพงศ์จะมาพูดกันถึงเรื่องของการตกแต่งบ้านด้วยหินกรวดกันบ้าง
ครับ ครับ
หินกรวดนี้มันเป็นลักษณะยังไงอาจารย์คะเหมือนกับลูกรังป่ะ
หินก้อนเล็กๆ หินก้อนเล็กๆ
อ่า
หินก้อนใหญ่ๆ
ค่ะ
ที่ปรับสวน
อื
ควรเอาไว้จุดไหน
ม
จุดไหนที่อัปมงคล
อ่า
จุดแล้วเกิดเรื่อง
ได้ได้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเรื่องของการตกแต่งบ้านด้วยหินกรวดดีไม่ดีอย่างไรวันนี้หมดเวลาแล้ว
นะครับ ครับ ครับ ครับ
นะคะเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะวันเสาร์หน้านะคะ หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกา
ช่อง ยี่สิบสอง จำง่ายๆสองสอง
จ้า นะคะ Nation ที วี นะคะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะอาจารย์สุรัตพงศ์สุวรรณรัตน์และดิฉันปิยฉัตรสวัสดีค่ะ
<laughs> ครับ ครับสวัสดีครับ